นี่แหละครับเครื่อง เจ เจ็ด นะครับ เจ เจ็ด ตัว 2006 นะครับตัวนี้ มีปัญหานะครับที่ว่า หน้าจอไม่ติด ชาร์จเข้านะน่าจะเข้าอยู่นะฮะ ก็ลักษณะพอเปิดปุ่มไอ้ตัวนี้นะครับ ปุ่ม on มันเนี่ยตัวข้างเนี่ยนะปุ่ม on เนี่ย พอกดค้างปุ๊บเนี่ยเครื่องมันก็จะสั่นลักษณะเหมือนเปิดเครื่องขึ้นมานะครับตอนที่เรา มันก็เครื่องมันลักษณะ เหมือนจะเปิดเครื่องแต่หน้าจอมันไม่ติดนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะมาชำแหละดูว่าข้างในมันเป็นอะไรนะครับ ก็คาดคะเนว่าจอคงจะเสียนะครับตอน เดี๋ยวดูน่าจะเป็นจอเสียนะครับเดี๋ยวดูข้างในว่าอาการน่าจะใช่มันไหมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะลองแกะเครื่องดูนะครับ เนี่ยแกะตรงนี้มั้งเนี่ย คือผมจะบอกนะผมไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ผมก็ใช้อาการเรียนรู้เอานะครับว่า มันคืออะไรนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะพยายามเรียนรู้เอานะครับ นี่ก็แกะด้านหลังเนี่ยนะครับ เนี่ยออกมาแล้ว เนี่ยครับด้านหลังของ เจ เจ็ด นะครับ เอาไว้นี้ก่อน นี่ของมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถอดออกนะฮะแบตถอดออกก่อน จริงๆก็ถ้าเป็นช่างที่เขา ทำโดยเฉพาะนะครับเขาก็จะมีเครื่องวัดนะฮะวัดกระแสไฟว่ามัน เครื่องมันทำงานไหม มันไฟมันตกคร่อมไหมหรืออะไรประเภทนี้มันโหลดไฟหรือเปล่าก็จะมีเครื่องมือเขานะครับแต่ผมนี่มันไม่ใช่ช่างนะครับไม่ใช่ช่างทำโทรศัพท์นี่นะครับผมก็ใช้ คำดูฮะว่าเครื่องมันทำงานหรือเปล่านะครับลักษณะนั้นฮะเอามือจับนะครับลักษณะนี่ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะแกะนะครับ รีวิวให้ดูนะครับว่าอาการมันคืออะไรนะครับ นี่ครับเนี่ยน็อตนะครับ ถอดน็อตออกนะครับ จริงๆน็อตมันมีหลายตัวครับตรงนี้ ก็ถอดออกซะ นะฮะ เพื่อเราจะดูวงจรข้างในมันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร น็อตก็ตัวเล็กนะครับ เวลาถอดก็ระวังจะหายนะครับตรงนี้ ทำแอมหลอดไม่พอทีนี้ทำวิทยุอีกแล้วทำไปนี่นะฮะโทรศัพท์นะครับ <laughs> สงสัยจะเพิ่มงานขึ้นบ้างแล้วมั้งรับซ่อมโทรศัพท์อีกด้วยเลยดีกว่ามั้งเนี่ย ก็ส่วนมากโทรศัพท์ถ้าเป็น ผมก็จะซ่อมเองนะครับลักษณะนะอย่าง iPhone เนี่ยก่อนผมก็ iPhone 4 แล้วพวกนี้ผมก็ซื้อ แบตซื้ออะไรมาลายใส่เองหมดนะครับ แต่นี้ก็แกะมาแล้วนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นนี่เนี่ยตัวรองจอ หน้าจอทั้งหลาย แกะไปก่อน ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมีสายแพรของจอนะครับด้านล่าง พวกนี้ก็จะเป็นพวกกล้อง <coughs> ลำโพงอยู่นี่นะฮะและนี่ก็ พวกวงจร นี่ก็ไฟนะครับเสียบไฟชาร์จอะไรพวกนี้อยู่นี่หมดเลย <coughs> เนี่ยลองใส่นะครับแบต เนี่ยใส่ยังไม่ค่อยจะเป็นเลยนะครับ ไม่ได้ช่างวินั่นฮะเราต้องใส่ด้านนี้นี่ ถอดเป็นอย่างเดียวนะใส่ยังไม่รู้จะได้เปล่าเลย <coughs> ทีนี้ผมก็เปิดเครื่องนะครับนี้ เนี่ยมันจะสั่นนะฮะลักษณะสั่นเหมือนกับเครื่อง เปิดโลโก้ขึ้นมาลักษณะนั้นนะฮะ ผมว่าเครื่องเนี่ยมันทำงานอยู่ นะครับ ทีนี้ผมก็จะเปิดไว้สักพักหนึ่งนะ ผมก็จะจับพวกนี้ฮะ เอามือจับดู สักพักใหญ่นะครับไม่ใช่แป๊บเดียวนะสักพักใหญ่แล้วถ้ายิ่งเราเสียบสายชาร์จไปเนี่ย เสียบสายชาร์จตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ย พวกวงจรพวกนี้นะเอามือแตะนิดๆเนี่ยมันจะมีความอุ่นความร้อนขึ้นมานิดหนึ่ง ฮะมันมีความร้อนขึ้นมาแสดงว่าไฟในตัวบอร์ดเนี่ยมันทำงานแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่ร้อนแบบลักษณะนะเหมือนกับเราชาร์จไฟนะตรงนี้มันจะออกร้อนอุ่นๆคือถ้าเราชาร์จอยู่แบตก็จะร้อนอุ่นๆนะ แล้วเรา on เครื่องแล้วเนี่ยลักษณะว่า on เครื่องแล้วแต่หน้าจอมันไม่ติดนะครับเนี่ยหน้าจอมันไม่ติดนะ เนี่ย แล้วตอนนี้ก็ถ้าจับตรงนี้นะ เนี่ยตอนนี้เริ่มอุ่นแล้วครับเนี่ย เริ่มอุ่นๆแล้วเนี่ยเครื่องทำงานแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเป็นช่างที่เขาเป็นร้านเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องวัดกระแสจับขาจับอะไรพวกนี้นะฮะแล้วเขาก็ จะ จับแล้วได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเครื่องบอร์ดนี่มันทำงานอยู่แต่หน้าจอไม่ติดก็คือหน้าจอเสียนะครับเนี่ยตัวนี้สั่นอีกแล้วเนี่ยคือสั่นเข้าในระบบของ นั่นนะฮะคือเครื่อง on เต็มที่เปิดเครื่องแล้วพูดง่ายๆพร้อมที่จะเล่นแล้วฮะคือลักษณะนี้มันจะตื้อๆอีกขนหนึ่ง นะครับ เนี่ยจากตรงนี้อุ่นนะครับเนี่ย อุ่นๆนะครับตรงนี้พวก IC พวกนี้นะอุ่นหมดเลย เนี่ยตรงนี้มันไม่เกี่ยวนะครับจับเฉพาะแผ่นนี้แผ่นเดียวนะฮะ ถ้าเรา on เครื่องแล้วมันเครื่องมันติดนะ คือมันติดแล้วถ้าตื้ดๆเนี่ยมันติดแล้วมันจะขึ้นโลโก้ซัมซุงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็น ไอคอนทั้งหมดนะฮะที่หน้าจอแล้วทีนี้เราก็จะสัมผัสเล่นได้แต่นี่มันไม่ติดนะครับเดี๋ยวนี้มันไม่ติดอยู่ นะ ตรงนี้ เนี่ยสัมผัสง่ายๆตรงนี้นะครับคือตามแบบฉบับของผมนะครับ คือเราไม่มีเครื่องมือแบบช่างเขานะฮะเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นอะไรนะฮะนี่เดี๋ยวเราก็สัมผัสว่าตัวนี้ติดอยู่นะครับ แต่อีกอาการหนึ่งนะก็คือหมายถึงเสียบชาร์จ on เครื่องก็ไม่ติดนี่ฮะ เสียบชาร์จแล้ว on เครื่องก็ไม่ติดเนี่ยแล้วแบตเราก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่ามีไฟอยู่หรือเปล่าเนี่ยเราก็สันนิษฐานว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะชาร์จไม่เข้าเหมือนกันนะฮะ เราก็ต้องเอาแบตเนี้ยเปลี่ยนแบตใหม่มาเพื่อมาลองดูว่ามันจะติดไหมตรงนี้นะ แต่ถ้าลองลักษณะแบบนี้นะฮะไอ้นี่ร้อนคือทำงานแล้วเนี่ย ก็คือ หน้าจอตัวนี้เสียแน่นอนครับผมว่าหน้าจอเสียแน่นอนเนี่ย ทีนี้ผมก็จัดการนะครับหาซื้อหน้าจอตัวนี้มานะครับเนี่ยหน้าจอตัวนี้ ทีนี้ว่าจะของแท้ไม่แท้เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับผมก็น่าจะจับในเว็บนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในเว็บเขามีหน้าจอแบบไหน ผมซื้อเนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่าหน้าจอแบบไหนรุ่นอะไรใส่กับรุ่นนี้ได้ เราต้องดูจดจำ ไอ้พวกที่เป็นสายแพรแล้ววงจรอะไรพวกนี้นะครับ ต้องดูลักษณะนะฮะหน้าจอแล้วเขาก็จะมีบอกมาให้ตามเว็บตามอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่พลาดว่าเราซื้อผิดรุ่นมานะครับ ผมได้สั่งจอไปแล้วนะครับของ ซัมซุง นะครับ เจ เจ็ด 2016 นะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็น รุ่นของมันเลยนะครับทั้งหน้ากากหลัง นะ แล้วก็หน้าจอนะครับ ตรงสีเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันมีหน้ากากหลังมาให้ด้วยแล้วเขาก็จะมี อะไรนะครับไอตัว เขาเรียกว่าตัวย้อนกลับอะไรนะฮะทุกปุ่มย้อนกลับ มันมีสองปุ่มซ้ายกับขวานะครับ ก็จะมีให้มาด้วยนะครับ อย่างฮะอย่างข้างล่างนี่นะครับเนี่ยตรงปุ่มตรงนี้ เพราะจริงๆแล้วไอ้ตัวเก่ามันก็แตะไม่ค่อยจะไปแล้วนะครับเนี่ยปุ่มพวกนี้นะครับเนี่ยปุ่มย้อนกลับแบบนี้แล้วก็ไอ้ปุ่มนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะ มันกดจะไม่ค่อยยอมจะกลับนะได้ของใหม่มาก็ ใส่เลยครับน่าจะใช้ได้ดีนะครับ ตัวนี้ผมก็สั่งมาในราคา 1,200 นะครับรวมส่งด้วยก็ 1,200 กว่าๆนะครับ แต่ทีนี้ว่า มันมีหลายราคานะคือถ้าเอาจออย่างเดียวมันก็จะถูกลงนะครับ แล้วก็ถ้าเอา แถมพวกนี้ด้วยอย่างที่บอกนะฮะมันก็จะอยู่ในประมาณ 1,200 กว่าๆนะฮะ บางเจ้าก็แพงกว่าฮะบางเจ้าก็ถูกกว่า แต่จอพวกนี้ก็ ไม่น่าจะของแท้นะครับเป็นจอที่เทียบนะครับ แต่เกรดก็ ดูแล้วก็น่าจะใช้ได้ดีนะฮะดูจากรีวิวที่คนที่ก็ซื้อไปนะครับว่ามัน เพราะว่าใช้ดีก็เลยลองกดซื้อดูเลยครับ อย่างนี้ก็กดซื้อไปแล้วนะ น่าจะส่งมาแล้วนะครับ ได้มาแล้วครับนี่ ส่งมาวันนี้เลยครับวันนี้นะฮะ นี่คือหน้าจอของซัมซุงนะครับ เนี่ยราคานะครับตามนี้เลยครับ 1,233 บาท.22 สตางค์นะครับอันนี้ที่นี่ผมแกะแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ถอดออกมานะครับมาข้างในมันก็จะมี อะไรมาบ้างเอ่ยนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะมี เห็นไหมขอบในนะครับ จะเป็นลักษณะที่ผมให้ดูนะครับขอบในเนี่ยเห็นไหมนี่คือขอบใน เดี๋ยวหน้าจอเราจะแปะตรงนี้แล้วแถม เขามีวงจรนี่มาให้ด้วยนะครับวงจรเนี่ยต่อไปนี่เขาก็จะมีนั่นมาด้วยฮะ ไขควง นี่เหมือนกับปิ๊กกีตาร์เนี่ยมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวจับ ตัวจับดูดขึ้นมานะครับตรงนี้แล้วไขควงมีหลายรุ่นเลยในนี้ แล้วก็ตัวงัด เนี่ยตัวนี้เขาก็จะเป็น แผ่นอะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันสงสัยจะมา ลอกหน้าจอหรือเปล่าประเภทนั้นนะฮะใส่มาด้วยนะครับ อันนี้คือหน้าจอนะครับ มาแล้วครับหน้าจอ นี่คือหน้าจอนะครับเนี่ย นะ นี่หน้าจอเขาจะเป็นอย่างนี้ ใส่มานะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม ข้างหน้าเขาจะแปะอันนี้มา แต่นี้ว่ามาใช้ได้ก็เอาใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมก็ตีคืนนะครับ <laughs> นี่นะครับสีเดียวกันเลยนะครับ แผ่นอะไรนะพลาสติกหน้าจอด้วยคือ เรายังไม่แกะนะครับ เราจะทดลองก่อนนะครับว่ามัน ใช้ได้ไหม ทัชได้ปกติไหมสีครบไหมอะไรเงี้ยภาพเป็นยังไงเป็นเส้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ย เราก็จะเทมคืนได้เลยนะครับส่งคืนได้เลยแต่เราจะไปต่อไปทีนี้ เราก็ แกะแบตออกนะครับ ลองประเภทนั้นเรารู้แล้วว่าหน้าจอน่าจะเสียอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้เราก็ จัดการนะฮะแกะ เราก็แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นสายแพรจากหน้าจอเข้ามาเกาะที่นั่นฮะ ที่บอร์ดมันเนี่ย ทีนี้ผมไม่ใช่ช่างชำนาญนะครับยังไงก็ <laughs> ค่อยๆดู <laughs> นี่ฮะบอร์ดจะยกออกมาเลยครับเนี่ยนี่ เรายกออกมาเลยนะครับเป็นบอร์ดนะครับบอร์ดของมันฮะ จะมีติด กล้องติดอะไรมาด้วยในแถบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ดูแหละ ดูตัวนี้เลยฮะ เนี่ยเอาตัวที่เป็นหลักนะครับคือ เนี่ยนี่ผมก็เอาหน้าจอเดิมนะครับแล้วก็เอาวงจรใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะทำการ เห็นนะเป็นเพราะจอหรือเปล่านะครับเราทดลองดู เนี่ยตอนนี้ผมก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่นี่ตัวนี้กดลงไป ตัวชาร์จนะครับ ทีนี้อ๋อแล้วเอาไม่ได้เดนี่หน้าจอเดิมใส่ไม่ได้ <laughs> จะไปใส่หน้าจอเดิมเขาอีก ต่อไปทีนี้ก็เอาหน้าจอเข้ามาลองแหละหน้าจอที่เปิดดูเมื่อกี้นะครับ เอามาลองดู นี่นะครับ นี่คือหน้าจอ นะครับของเขา หน้าจอมาใหม่นะเพิ่งสั่งมานะ 1,200 จริงๆแล้วมันจะอยู่ในท่านี้นะครับ นี่พับเสร็จแล้วก็จะแปะ มันจะหงายหน้าอย่างนี้นะ ฮะอยู่ด้านหน้าแล้วก็จะย้อนกลับมา คาดว่าแบตจะหมดนะครับทีนี้ผมก็เสียบสายชาร์จลงไปนะครับ สายชาร์จปึ๊บนะครับตอนนี้เสียบสายชาร์จลงไปแล้ว นี่ฮะขึ้นแล้วนะครับนี่ แสดงว่าแบตหมดนะครับที่หน้าจอขึ้นเป็นรูป ไอ้นั่นเลยนะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ นี่กำลังชาร์จขึ้นมานะครับ ติดแล้วนะครับ ต่อไปตอนนี้ผมจะใส่หน้าจอนะครับ ตัวนี้อันเดิมนี่ผมถอดออกไปแล้วนะครับนี่ ถอดออกทิ้งไปแล้วไอ้ตัวที่อันเสียนะครับ อันนี้ผมก็จะประกอบ หน้าจอที่เป็นตัวใหม่เข้าไปนะครับนี่คือตัวใหม่นะครับ ทีนี้เราก็จะประกอบเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับนี่ นะครับนี่ รอย ไอ้ตรงรอยนะครับมันจะมีกาวอยู่ นี่ใส่ นี่ครับปุ่มโฮมให้อยู่ด้านบน นี่นะครับแล้วก็ปิดลงไปแบบนี้ลูดให้เท่ากัน ไล่นะครับใช้นิ้วไล่เอา จะแน่นไหมเอ่ยนี่ ทีนี้ผมใส่หน้าจอใหม่ลงไปแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าจอใหม่ นะครับ นี่คือปุ่มโฮมนะครับ ตอนนี้พลาสติกผมยังไม่ลอกออกนะข้างหน้านะครับเดี๋ยวรอให้เสร็จสมบูรณ์แล้วผมจะถอดออกนะครับด้านหน้า หน้าจอใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวจากการประกอบดูนะครับหน้าจอจะขึ้นเป็นแบบไหนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่วงจรครับนี่อันนี้ นะครับ นี่คือวงจรมันนะครับเราก็ใส่เพื่อทดลองดูนะครับ นี่ครับวงจรใส่ลงไป นี่เข้ามาอยู่อย่างนี้ บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่ มืออาชีพในการ ทำงานนะครับ เอียงหรือเปล่าเนี่ยกล้องไม่เอียงมั้งนะฮะ ตอนนี้เราก็กด เข้ากริปมันนะครับปึ๊บนี่นะตัวนี้1จุดนะครับ ข้างบนนี้อีก1จุดนี่จอใหม่นะครับก็นี่เข้าเลย ตรงไม่เอ่ย ไม่ตรงนะครับนี่ปึ๊กเนี่ยอยู่แล้วนะครับนี่ เนี่ยแบบนี้อยู่นะครับ ครับตรงนี้ เนี่ยเสร็จแล้วเราตรวจดูว่าเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ เขาล็อกไหมปุ่มนี้กดได้ไหมนี่นะฮะ มันจะมีปุ่มซ้ายปุ่มขวา นี่ครับตัวนี้มันจะเป็น ตัวสวิตช์ออนนะครับตัวนี้ สวิตช์ออนมันจะแตะกับตัวนี้นะครับสวิตช์ออนแตะกับตัวนี้อยู่ ทางที่ดีก็ไขน็อตเลยดีกว่านะครับ ทีนี้เราก็ปิดฝา ตัวนี้นะครับ คงไม่ลืมอะไรแล้วมั้ง นี่ฮะแล้วก็ปิดฝานี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับปิดฝาเสร็จแล้วก็ขันน็อตสิครับเนี่ย ทีนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว นะฮะหน้าจอนะครับ นี่เราก็ใส่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่แบต แบตจะมีไฟไหมเอ่ย ชาร์จไปแล้วน่าจะได้อยู่เนาะ นี่เราใส่แบตเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ ครับทดลองดูนะครับ เนี่ยตัดซิมผมไม่ได้ใส่นะทดลองว่าเครื่องมันติดเปล่าฮะภาพจะออกแบบไหนนะครับ ต่อไปเราก็ เปิดเครื่องครับ มาแล้วครับแน่มาแล้วครับ ติดแล้วครับ จอติดแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คสีกันนะครับว่ามันใช้ได้ปกติไหม เดี๋ยวเรามาเช็คสีกันดีกว่านะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ น่มาแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเช็คสีดูนะครับ มันเช็คยังไงเอ่ยมันจะดอกจัน งี้มั้งดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมแล้วกดอันนี้ใช่แล้วครับ เรามาเช็คสีกันนะครับตัวนี้ผมกดในดอกจันมันขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วกด red สีแดงครบนะครับ green มานะครับครบไม่มีจุดนะครับ blue มาครบครับไม่มีจุด ทีนี้มากดทัชนะครับ ทัชครบไหม น่าจะครบอยู่นะ นี่ฮะ ตรงนี้แล้วขึ้นนี่ ครบครับ นะฮะ ได้หมดแล้วครับตัวนี้ก็ครบครับปกตินะฮะ